สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้นี่มาร้านมาอาศัยอยู่ข้างโครงการนะคะ นี่ มีอะไรมีอะไร ไม่เคยทานเลยนะคะข้าวเหนียวหน้ากลอย ลองสักครั้งหนึ่ง มีอะไร นี่เขามีอะไรมาให้บ้างเอ่ยก็มีข้าวเหนียว อันนี้นะคะที่เขาเป็นกอยนี่ เคยเห็นเพื่อนเขาไปหากอยกันนะคะ ที่ลงคลิปกันนะคะ ไม่เคยเลยนะคะ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ แล้วก็ อะไร นี่น้ำตาลกับงานะคะเดี๋ยวโรยเลยโรยเลย ลองดูลองดูลองดู ระหว่างรอระหว่างรอ ใส่มากจะหวานมากไหมเนี่ย
เรื่องมันอยู่ที่กู
กินได้บ่เนาะ ดูท่าแต่ อร่อยนะคะรสชาติ คนละแบบกับกันข้าวเหนียวมะม่วงเลยอะ อร่อยดีใช้ได้เลยค่ะ ไม่แปลกใจทำไมคนถึงก็ไปหามาทำกัน อร่อยนี้นี่เอง ระหว่างรอนะคะ คุณผู้ช่วยขึ้นศาลนะคะ ศาลพระภูมินะจ๊ะ <laughs> ใช้ได้อร่อยนะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลกับงาเยอะนะคะ กลัวจะหวานเกินไปเพราะข้างนี้ก็หวานแล้ว อันนี้เนื้อกอยนี่เนื้อกอยนี่ เราตักเนื้อกอยพร้อมข้าวเหนียว จะได้ไม่ได้เอาไม้มาน่ะไม้ในรถ กอยเน้นๆกอยเน้นๆดูดูสักก่อน เดี๋ยวทานต่อจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ